มาดูในเรื่องของ พี ดี พี เอ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันมีกระทบมานานแล้วล่ะในระดับหนึ่งแล้วนะคะ เราจัดการตัวเองไปถึงระดับไหน เรามีการสื่อสารให้กับคนในองค์กรได้รับรู้ในเรื่องของการบริหารจัดการข้อมูลข่าวสารอย่างไรนะคะ มาดูในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องข้อมูลนะคะ ต่างๆที่เป็นโปรไฟล์ของพนักงานเป็นประวัติพนักงาน เรื่องของประวัติการอัปเดตนะคะเอ่อที่เป็นปัจจุบันนะคะ ประวัติทางด้านสุขภาพนะ แล้วก็ในเรื่องของการทำสถิติต่างๆนะคะ เอช อาร์ มีข้อมูลทางสถิติเยอะมากที่ต้อง present ให้กับบอร์ดฝ่ายบริหารได้รับทราบนะคะ เพราะงั้นในมุมแบบนี้ก็จะมีการดึงข้อมูล ถ้าเรามีโปรแกรมในการใช้เนี่ยค่ะ เราใช้โปรแกรมได้อย่างครบถ้วนถูกต้องไหม ทุกฟังก์ชันมีการใช้งานหรือเปล่า แล้วก็ เอช อาร์ ของเราทุกคนที่ต้องมีส่วนข้องเกี่ยวข้องกับการเข้าถึงเนี่ยค่ะ เรามีการบริหารจัดการระดับชั้นความลับอย่างไร